กันบ้างเนาะก็คือ อัตราส่วน พี อี ก็คือราคา ต่อกำไร เออไอ้ พี อี เนี่ยก็เห็นเขาโพสต์กันในเว็บกันทั่วไปเลยเนาะ ว่าเออเอามาเป็นอัตราส่วนตัวหนึ่งที่มันใช้ได้ง่ายนะครับผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ผมก็คิดเหมือนเขาแหละเป็นอะไรที่เปรียบเทียบง่ายๆเออราคาต่อกำไรกี่เท่าอะไรเงี้ยเอาไว้เทียบกับอะไรเอาไว้เทียบกับอุตสาหกรรมเดียวกันน่ะ สมมุติว่า อ่า พี อี อุตสาหกรรมสมมติอ่ะอุตสาหกรรมยาแล้วกันประมาณ สิบห้าเท่า ถ้าอีกหุ้นอีกตัว พี อี ประมาณยี่สิบเท่ามันก็เฮ้ยถ้าเป็น อ่าผู้สอบบัญชีเนี่ยก็ต้องดูแล้วมันทำไมแตกต่างจากคนอื่นเยอะจังอะไรเงี้ยก็ต้องเข้าไปสอบนะครับแต่ในมุมมองของนักลงทุนก็บอกเอ้ยจำนวนเท่าสูงหมายความว่า เขาพูดกันอย่างนี้ว่าอัตราการคืนทุนนะครับก็คือราคาต่อกำไรใช่ไหมสมมุติว่า เราซื้อราคาสิบบาท กำไรหนึ่งบาท ก็คือเท่าหนึ่งบาทบวกสิบปีไปมันก็เป็นสิบบาทเท่ากับราคาทุนใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะไอ้เขาก็เลยบอกว่าสิบปีคืนทุนไง อ่าสมมติราคาสิบบาท ให้กำไรปีละบาทก็สิบปีคืนทุน อ่านักลงทุนจะมองในมุมมองคือมุมมองนักลงทุนมุมมองผู้การกองทุนมุมมองนักวิเคราะห์มุมมองเจ้าหนี้มุมมองผู้สอบบัญชีจะไม่ค่อยเหมือนกันอันนี้พูดถึงมุมมองนักลงทุนก่อนนะ พี อี เอาง่ายๆว่า พี อี ก็พูดถึงว่าเอออัตรา เรียก break even point อ่ะจุดคุ้มทุนว่าอ่ะกี่ปีคืนทุนแต่อย่าลืมนะว่า E เนี่ยมันมาจาก E ทางบัญชีนะครับมันโดนตกแต่งค่อนข้างเยอะนะ E อ่ะบางกิจการมีกำไรแต่ล้มละลายนะ เออมันต้องมาดูตรงนี้ก่อนว่า E จริงๆมัน E จริงเปล่าต้องไปดูงบกระแสเงินสดอีกทีแต่ว่าอันนี้เอาแบบง่ายๆว่าเราเปรียบเทียบกับบริษัทต่อบริษัทอะไรประมาณอย่างเงี้ยเอาแบบง่ายๆครับ อ่ะ บริษัทเนี้ยสิบ สิบบาทเนาะ E หนึ่งบาทก็สิบปีคืนทุน มันจะมีว่ามันจะมี trailing พี อี กับ forward พี อี มันหมายถึงยังไงก็คือว่า trailing พี อี เนี่ยมันก็คือ อดีตเนาะคือเราคำนวณเอา E ของอดีตอะมาคำนวณกับราคาใช่ไหม ก็คือ มันก็เลยรู้ว่าเออในอดีตอะมันประมาณสิบเท่าแต่ไม่รู้ว่าในอนาคตมันเท่าไหร่มันก็เลย ไม่มีผลต่อการตัดสินใจ ในการจะซื้อหุ้นไงเพราะเราอะซื้อหุ้นเพราะเราอยากจะรู้ว่าราคาของมันจะขึ้นหรือมันจะลง ถ้าราคาหุ้นมันจะขึ้น เราจะซื้อ ถูกแล้วไปขายแพงจริงไหมแต่ถ้าเรารู้ว่าราคามันจะลงเราจะ short หุ้นมันก่อน แล้วถ้าเราอะคิดว่าอยากจะกลับมาซื้อคืนภายหลังนะตอนที่มัน under value ก็ยังได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่า trailing พี อี มันไม่ได้บ่งบอกให้เราอะ รู้ว่า ในอนาคต มันคืออ่าถ้าในทางบัญชีก็บอกว่ามันไม่ได้ช่วยในการตัดสินใจ อืม มันอาจจะเป็นตัวแทนอันเที่ยงธรรมแต่มันไม่ได้ช่วยในการตัดสินใจ เออพอมันไม่ได้ช่วยในการตัดสินใจปุ๊บแล้วอะไรล่ะ มันจะ predict ที่บอกว่าคาดการณ์อนาคตข้างหน้าก็จะมีเรื่องของ forward P E นะครับ อ่า ผมบอกแย้งกันสองตัวเลยนะ forward P E forward P E เนี่ยมันก็จะออกรูปประมาณว่า เราไปหา P E ในอนาคตเราไปคาดการณ์มา P E ในอนาคตอ่ะเอ้ยหรือว่าเราจะดู E ก็ได้นะ เดี๋ยวผมเขียนสมการให้เงี้ย สมมติว่าผมรู้ trailing P E ก่อน ที่บอกเมื่อกี้ก็คือสมมุติว่า P E ตัวเนี้ยมันอยู่ที่ สิบ เท่าเนาะ P ส่วน E เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่า P E มัน สิบ เท่า ผม ถ้าผมรู้ตัวแปรอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าผมรู้ตัวแปรอีกตัวหนึ่ง ผมก็จะรู้อีกตัวหนึ่งทันที หมายถึงว่าสมมติว่า E ตัวเนี้ย ผมรู้ว่ามันคือ สอง บาท มันให้กำไรเนี่ยปีนี้สองบาท แต่ P E อะผมคำนวณได้มัน สิบ เท่าใช่ไหม เพราะฉะนั้นอ่ะผมก็เลยรู้ว่าย้ายค่าสมการ P มันก็เท่ากับ สิบคูณสองไง ก็เท่ากับ ยี่สิบ บาท เออ อันนี้ใช่ไหม ก็คือ P E ใช่ไหม แต่เรารู้ P E เนี้ยได้ก็ต่อเมื่ออะไรรู้ป่ะ เป็น trailing P E แล้วมันจะรู้ได้โดยเป็นตัวแทนอันเที่ยงธรรมหมายถึงว่ามันรู้ได้ชัดเจนเลยว่ามันเท่ากับ ยี่สิบ บาท แต่มันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะครับ มันเรารู้ว่ามัน ยี่สิบ บาท แต่ถ้าเป็น forward P E ถ้าเราคาดการณ์ตัวแปรได้ตัวตัวแปรหนึ่ง สมมุติว่า P E นะเราคิดว่ามัน สิบ เท่า เราคิดว่าเรา predict ว่ามัน สิบ เท่านะ แล้วเราก็รู้ว่า E อ่ะจะให้อยู่ประมาณปีหน้าเนี่ยให้อยู่สองบาทห้าสิบอันนี้เราคาดการณ์ forward นะ เรา forward E E กำไรปีหน้าเนี่ยมันสองบาทห้าสิบแล้วเรารู้ว่า P E มันน่าจะอยู่ประมาณ สิบ เท่า เพราะฉะนั้นพอเราย้ายข้างสมการเราก็ได้ P แล้ว ก็เท่าไหร่สิบคูณสองบาทห้าสิบก็คือ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาหุ้นในปีหน้ามันน่าจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท และถ้าปีนี้มันอยู่ที่ ยี่สิบ บาท ยี่สิบเอ็ด บาท เราก็จะหาวิธีกินกำไรส่วนต่าง หมายความว่าเรารู้แล้วว่าไทม์ไลน์ปีที่ เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ย ตอนนี้เรา เอ็กซ์ ศูนย์ เนี่ย เอ็กซ์ หนึ่ง เรารู้อยู่แล้วมัน ยี่สิบ เราคำนวณได้คาดการณ์ว่ามัน ยี่สิบห้า แต่เป็นงั้นเปล่าไม่รู้นะ เพราะเราเอาตัวแปรมาว่าเรา forward มันไง อ่า มันคือเราคิดว่ากำไรมันสองบาทห้าสิบแน่ๆเลย เออ กำไรสองบาทห้าสิบแน่ๆเลย แล้วเรารู้ว่า พี อี มันจะอยู่ประมาณ สิบ เท่า เอามาจากไหน เอามาอาจจะเอามาจากตัวมันในอดีต อันนี้คาดคาดการณ์ล้วนๆนะครับ วิชาไฟแนนซ์เนี่ยคาดการณ์ล้วนๆบัญชีเนี่ยผมชอบอย่างนี้ บัญชีอดีตถึงปัจจุบัน ไฟแนนซ์เนี่ย ปัจจุบันถึงอนาคต เศรษฐศาสตร์อนาคตถึงอนาคตนะครับ มันจะมันจะทำลายมันจะต่อกันเองไปอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าตรงนี้มัน ยี่สิบ บาทเนาะ เราสามารถจะทำ arbitrage โดยการที่เราไปกู้เงิน ถ้าเราไม่มีตังค์นะ เราก็กู้เงิน เอาตังค์มาซื้อ ยี่สิบ เพื่อถือไป หนึ่ง ปีขาย ยี่สิบห้า สมมติว่าดอกเบี้ยมันคือ มันคือศูนย์ แต่ถ้าดอกเบี้ยมันไม่ใช่ศูนย์เราต้องคำนวณต้นทุนของเงินทุนที่เราไปกู้มา แล้วเราถือไป หนึ่งปี ถ้ามันคุ้มว่าสมมติเราไปกู้บวกถั่วนู่นถั่วนี่แล้วเนี่ยมัน ยี่สิบสอง แล้วในอนาคตเป็น ยี่สิบห้า เราจะได้ส่วนต่างสามเรายังได้ arbitrage ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะซื้อใช่ไหมครับ แต่ไอ้ที่สำคัญคือไอ้ forward PE เนี่ยมันคือเรื่องของอนาคต มันให้โอกาสการตัดสินใจ แต่มันไม่ใช่ตัวแทนอันเที่ยงธรรมมันมันไม่ใช่เรื่องจริง เออ มันไม่ใช่เรื่องจริง เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ย ก็ฝากเป็นการบ้านเพื่อนๆ มันก็จะมี trailing PE กับ forward PE ว่าเราจะใช้อะไรนะครับ มันไม่มีตัวไหนว่า จริง ๆ ว่า อ่าเรารู้แค่คร่าวๆ ว่ากี่ปี ทุกตำรามันจะเขียนว่า PE กี่ปีคือคืนทุน แต่อย่าลืม E มันปรับแต่งบัญชีนะเอออย่าลืมนะ เพราะมันเป็นเกณฑ์คงคงค้าง เพราะฉะนั้นเราจะเชื่อ E ได้หรือเปล่า แล้วประการที่สอง ถ้าเราไปใช้ forward ก็เป็นการคาดการณ์อีก นะครับ เราจะเชื่อมันได้แค่ไหน แต่ถ้าเรา conservative เราไม่อะไรเลย ไม่มีการลงทุนแน่นอนนะครับ ไม่มีการหาจังหวะการทำกำไรหรือว่าโอกาส ที่ตลาดบอกเออ opportunity หาโอกาสการลงทุนแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่ามุมมองของใครที่จะมองตรงไหนแล้วตัวเลขคาดการณ์อนาคตของใคร มันมีความแม่นยำมากกว่ากัน แล้วก็ความเร็วในการตัดสินใจจะซื้อจะขายนะครับ อันนี้เก็บไว้เป็นการบ้านกัน